สุ่มตามหาของสีแดง ผมจะต้องตามหาของสีแดงให้เจอทั้งหมด สิบ ชิ้น จะทำได้หรือไม่ ก่อนดูอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ และไปดูกัน มาครับวันนี้กลับมาอีกแล้วกับการตามหาสี และวันนี้สีแดงครับผม ผมได้เตรียมตัวมาแล้วครับว่าอะไรที่มีสีแดงบ้าง นั่นก็คือหัวใจครับ ผมจะดึงหัวใจออกมาไม่ได้ นี่ครับเราไม่ต้องนึกอีกแล้ว เพราะว่ามาถึงปั๊บก็เจอเลยครับ นี่ครับ นี่คือดอกไม้ครับ นี่ไง เย้ย ไม่ใช่ผมหมายถึงดอกนี้ครับผม และไม่ต้องห่วงครับ มันอยู่ในหัวผมหมดแล้วสีแดง ของต่อไปก็คือ อะไรวะนึกไม่ออก นึกออกแล้วครับ สิ่งต่อไปก็คือแอปเปิลนั่นเอง เราจะไปตามหากันที่ต้นไม้ ส่วนมากแล้วแอปเปิลก็จะร่วงลงมาครับ เนื่องจากสีแดงน่าจะมีเยอะครับ เราจะเอาดอกไม้แค่ชนิดเดียว นี่เป็นไง เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 เจอแกะชมพู ทุกคนครับ ผมบอกเลยว่าผมเพิ่งสร้างโลกนี้ ผมสามารถส่งซีได้ทุกคนได้ และผมเจอ ผมเจอแกะสีชมพูอะไรครับเนี่ย นี่ผมเจอแกะสีชมพูอีกแล้ว วันแล้วก็กินเลยแล้วกันนะ ไม่สนหรอกว่ามันจะหายากหรือเปล่า โอ้โหทำไมไม่เจองี้ในตอนหาสีชมพูเฮ้ยทุกคนเนื้อก็สีแดงนี่ว่ะหนึ่งสองโอ้โหนี่ไงเราได้สองแล้ว อย่างต่อไปก็เป็นแอปเปิลครับผม เอ้ยเดี๋ยวมันจะเร็วเกินไปหรือเปล่านะ คลิปมันจะจบเร็วเกินไปแล้วมันจะสั้นเกินไปไงทุกคน ทุกคนอุตส่าห์รอดูใช่ไหมล่ะ ทุกคนก็อยากดูคลิปยาวๆใช่ไหมครับทุกคน ถ้าชอบคลิปยาวๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ เดี๋ยวจะได้มีคลิปยาวๆมาอีก โอเค แล้วอีกอย่างหนึ่งเราจะไม่เอาเนื้อซ้ำนะครับ อันนี้เฉพาะหมวดสีแดงนะ ถ้าเป็นสีอื่นก็สีอื่นก็ไว้ว่ากันเฮ้ยแอปเปิลไม่มีเหรอเนี่ย เฮ้ยหมดต้นแล้วเนี่ยแอปเปิลอยู่ไหนเนี่ย อุ้ยนี่ไง เฮ้ยเดี๋ยวโชคดีซ้ำซ้อนและนั่นหมู่บ้าน โอ้โหหมู่บ้านน่าจะมีอะไรแดงๆบ้างนะ <laughs> เลือดชาวบ้านยังไงล่ะหยอกหยอกหยอกไม่ทำไม่ทำเฮ้ยทุกคนหมูสีชมพูอ๋อโทษโทษโทษสีชมพูอยู่แล้วใช่ไหมคุณครับผมขอสำรวจกล่องโอ้โหทำไมคุณไม่เก็บของสีแดงไว้บ้าง <laughs> นึกออกแล้วทุกคนเตียงยังไงล่ะถ้าผมเจอเตียงสีขาวแล้วก็ผมก็จะเอามาย้อมสีได้ทุกคนเป็นสีแดงไหนดูบ้านเหล่านี้สิเฮ้ยโกเลมวันนี้อาจจะไม่ได้ใช้โกเลมครับเพราะว่าไม่น่าจะต้องใช้เหล็กโอเคมีแต่เตียงสีฟ้าทุกคนเฮ้ยเรานอน save ไว้ก่อนนี่เรานอน save หมวกนี้ถอดไม่ได้นะครับถือว่าไม่นับนะ <laughs> เนี่ยถ้าถอดได้นี่นับไปแล้วเรารู้สึกว่ามันง่ายนะแต่ว่าเหมือนมันจะไม่ง่ายนะทุกคนผมยังไม่ค่อยเจอของสีแดงและเราก็จะไม่เอาเนื้อวัวด้วยครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะง่ายเกินไปไงเนื้อวัวเนื้อนู่นเนื้อนี่เฮ้ยแซลมอนเหรอแซลมอนสีแดงไหนว่านึกมาก่อนเพิ่งนึกออกนี่แหละตี ตีเรียบร้อยนี่ทุกคนหนึ่งสองสามสี่ห้าเอ้ยไม่ได้แบบนี้แบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวผมคราฟอุปกรณ์ก่อนดีกว่าครับเพื่อให้มันง่ายขึ้นเวลาเราตีเวลาเราตีไม่ใช่ตีอะไรปอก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 เฮ้ยไหนไก่อ๋อนู่นไก่เฮ้ยหงอนไก่ได้ไหมดึงหงอนไก่ออกมา <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปกันที่อื่นบ้างครับแถวนี้อาจจะหาของสีแดงได้ยากแล้วอะไรมองอะไรอ๋อแลกของได้อ๋อเราสามารถเอาบีทรูทมาแลกเป็นอันนี้ได้เราไม่ต้องการนะเฮ้ยเดี๋ยวนะบีทรูทเหรอแถวนี้มีเบ็ดแบดแบดนี่บีทรูทหรือเปล่า เราต้องลองขุดดูครับทุกคน อ่ะโทษที นึกว่าบีทรูทบ๊ายบายโชคดี อุ้ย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 ตามล่าเหรอ ชาวบ้านตามล่าเฮ้ยมันไล่จริงปะเนี่ยเฮ้ยทุกคนชาวบ้านตามผมเฮ้ยตามมาทำไมเฮ้ยเฮ้ยอ๋อในมือผมถือข้าวทุกคนชาวบ้านมันตามข้าวก็ว่าอยู่ทำไมตามโอ้โหอีกหนึ่งอย่างที่ผมมองข้ามไปผมลืมไปเราสามารถทำก้อนสีแดงได้เลยนี่ไงเราเอาดอกไม้มาหนึ่งดอกครับนี่ไงได้แล้วโอ้โหง่ายแค่นี้ลืมไปได้ไงเพราะฉะนั้นครับบางครั้งนะครับอย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆโอ้โหจะมืดละนอนก่อนดีกว่า เฮ้ยนี่ไงเตียงสีแดงอยู่ขวาบนดึงออกมาดึงออกมาโอเคตอนนี้เรามีทั้งหมดห้าอย่างครับทุกคนดอกไม้เนื้อแอปเปิลปลาแซลมอนนี่เหมือนช่องแซลมอนแซดนะครับช่องดีๆอย่าลืมกดติดตามนะครับอย่างต่อไปก็งอนไก่ดึงออกมาสิสีแดงอย่างนั้นเหรอผมรู้แล้วผมจะตีแกะแกะมานี่เลยเราจะทำเตียงสีแดง นี่ได้ละแล้วเราก็ดอกไม้หนึ่งดอกครับดอกไม้หนึ่งดอกมาทำสีแดงปึ๊บได้สีแดงปั๊บแล้วก็สีแตงสีสีแตงอะไรเออก็สีแตงอยู่แหละแตงโมไงนี่ไงเราได้เตียงมาแล้วสีแดงคราวนี้เราก็จะมีทั้งหมดหกอย่างโอ้โหง่ายเหลือเกินโอเคหกแล้วครับหกแล้วก็ต้องเช็ดอยู่ๆก็นึกไม่ออกครับว่ามีอะไรสีแดงมั่ง <laughs> ทุกคนผมนึกออกแล้วทุกคนเราก็แค่เอาขนแกะมาย้อมสีเป็นสีแดง <laughs> น้องแกะมันนี่เลย แล้วทำการย้อมขนแกะป๊าบป๊าบป๊าบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดครับผมเรามีทั้งหมดเจ็ดอย่างแล้วง่ายๆเลยครับแบบนี้ใช่ไหมกระต่ายมาโดดด้วยกันมาดึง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 สีแดงอันต่อไปเหรอน้ำแดงได้ไหมหิวน้ำอ่ะออกทางหิวซะแล้วตอนนี้เราต้องมานึกกันครับตอนนี้เริ่มนึกไม่ออกแล้วว่ามีอะไรมีสีแดงบ้างผมว่าไม่รู้ก่อนแบบนี้ครับดีเราจะได้แบบลุ้นไปด้วยกัน ตกน้ำเฉยเลยเฮ้ยพรมสีแดงทุกคนมันจะดูแบบง่ายเกินหรือเปล่าตอนนี้ง่ายก็ได้เพราะว่านึกไม่ออกแล้วต้องขออีกตัวหนึ่งนะครับได้ขนแกะสองอันแล้วก็นี่ครับผมเราได้พรมมาแล้วโอ้โหนี่วางวางฟรีอันนึงเลยเรามีของสีแดงทั้งหมดแปดอย่างครับผมโอเคของต่อไปที่เป็นสีแดงต้องเป็นอืมหรือเราต้องลงเหมืองจริงๆทุกคนถ้าผมมองไปแล้วผมเห็น redstone ผมจะลงไปครับไม่น่ามีนะโห redstone น่าจะอยู่ลึกครับผมหรือเราต้องมาหาในป่าครับทุกคนในป่านี้มีของสีแดงหรือเปล่านะโอ้โหในป่าลึกแบบนี้ไม่น่ามีนะผมว่า <gasps> นี่ไงแตงโมโอ้โห สวยคือผมตั้งใจมาหาแตงโมนั่นแหละเออไม่จริงๆก็คือบังเอิญนั่นแหละทุกคน <laughs> พอเห็นแตงโมแล้วก็นึกออกไปครับอีกหนึ่งอย่างเท่านั้นยังนึกไม่ออกกลัวกลัวนอนก่อนดีกว่ากลัวโดนตีไงถ้าแบบผมโดนตีขึ้นมาก็จะแบบดนตรีนั่นคือชีวิตเฮ้อจังหวะคอยลิขิตให้ชีวิตตอนนี้ยังนึกไม่ออกเลยทุกคนสิ่งสุดท้ายแตงโมนี่คือแบบบังเอิญจริงๆเดินเข้ามาในป่านี้พอดีสีแดงอย่างสุดท้ายก็ต้องเป็น redstone หรอผมว่าเดี๋ยวเราลองนึกของที่อยู่ด้านบนกันครับอย่าทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายครับผมใช่ไหมตอนเริ่มทำไมไม่เก็บดอกไม้มันเริ่มน่ากลัวแล้วในป่านี้มี Herobrine ปะเนี่ยตึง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 ไม่มีหรอกมันไม่มีจริงใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยมันไม่มีจริงหรอกทุกคนเฮ้ยพอผมเห็นไม้ไผ่แล้วผมนึกถึงสมัยที่ผมครับไปฝึกอยู่บนเขาเหลียงซานผมไปเป็นกังฟูอยู่ที่นั่นกังฟูแพนด้าเฮ้ยเราออกจากป่าได้สักทีครับแต่ก็ดีนะที่เราไปเก็บแตงโมมาโอ้โหไม่งั้นนึกไม่ออกจริงๆเฮ้ยทุกคนผมนึกออกแล้วชุดเกราะย้อมสีไงเดี๋ยวเราต้องหาวัวพอเราได้หนังครับเราก็จะมา craft เป็นชุดเราก็จะใส่สีแดงลงไป แม่สมองผมเริ่มทำงานอีกแล้ว เมื่อกี้มันไม่ทำงานเลยมันมันนิ่งไปนานเลยวัวอยู่ไหนกุ๊ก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 โอ้โหเนี่ยเนี่ยถ้าเราเก็บดอกไม้อีกชนิดหนึ่งก็เราก็ชนะแล้วแท้ๆแต่ไม่เป็นไรครับเราจะเอาให้มันยากครับเราต้องทำชุดเกราะแล้วกันแต่ถ้าสีอื่นเก็บนะโอ้โหแล้ววัวผมไปไหนหมดเนี่ยเฮ้ยเจอรังผึ้งนี่ไงให้ผึ้งต่อยไงตัวเราจะได้สีแดงไม่ไม่เอาดีกว่าเฮ้ยเจออีกหมู่บ้านทุกคนดีเลยเราจะได้ไปนอน safe ครับทุกคนเฮ้ยทำอะไรวัยรุ่นลุกลุกลุกนอนขอนอนหน่อย สีแดงสีแดงโอ้ยฝันเป็นสีแดงเลยอุ้ย emerald เฮ้ยแลกแลกอะไรได้เปล่าเรามีตังค์นะเราขโมยมาจากผู้นายนี่แหละ <gasps> ทุกคน <laughs> เกมนี้จบแล้วครับทุกคนผมเจอกางเกงหนังกล่องคราฟมาครับแล้วก็กางเกงมาจากนั้นย้อมสีให้เป็นสีแดง นี่ใส่โชว์ด้วยนี่นี่กางเกงแดงนี่เป็นไงเรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้เรามีของสีแดงทั้งหมดสิบชิ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับผมโอ้โหฉลองกันเลยตบมือ โหเก่งมากโอ้โหเออชมตัวเองก็มาและเป็นการจบคลิปที่สวยงามครับผมจะต้องตีโกเลมให้ตายนะครับเฮ้ยโอ้ยไม่ทันวิ่งพี่ก็ตีเร็วเกิน <laughs> โอเคครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับแล้วไปเจอกันคลิปหน้าครับจะเป็นสีอะไรนั้นคอมเมนต์กันไว้ได้เลย